อะไรก็ตาม ที่พี่แก้ได้ ช่วยได้ พี่ก็ช่วยทั้ง พ่อทั้งแม่ของพี่ สอนพี่มาว่าเกิดเป็นเจ้า ต้องรับใช้ประชาชน
ตลอดระยะเวลา 65 ปีที่ผ่านมา ด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ในศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมุ่งมั่น บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนชาวไทยมีสุขภาพที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ได้มาตรฐาน โดยเฉพาะผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ให้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียมทรงมีพระดำริก่อตั้ง ศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์เฉลิมพระเกียรติ 90 ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมุ่งหมายให้ศูนย์การแพทย์แห่งใหม่นี้ เป็นศูนย์การแพทย์ครบวงจรที่ครอบคลุมการรักษาทุกโรค ด้วยการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์ รวมถึงบุคลากรที่เป็นเลิศ เพื่อดูแลสุขอนามัยของประชาชน
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านมะเร็งที่ทรงตั้งขึ้นเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ท่านเลยมีพระวินิจฉัยที่จะให้ขยายการให้บริการของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ท่านมีพระประสงค์ทำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงเป็นที่มาของชื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลมีเครื่องมือที่ทันสมัยทัดเทียมต่างประเทศ แล้วก็จะเป็นโรงพยาบาลที่ใช้ในด้านการเรียนการสอนของนักเรียนแพทย์ ซึ่งเป็นหลักสูตรใหม่ ซึ่งพระองค์ท่านทรงริเริ่มตั้งขึ้นด้วยเหมือนกัน พระองค์ท่านตั้งพระทัยที่จะให้ทั้งแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดไม่ได้ดูแลคนไข้เฉพาะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บทางกาย แต่ให้ดูแลเรื่องจิตใจของคนที่เดินเข้ามาในโรงพยาบาลจะเป็นคอนเซปต์ที่สำคัญของพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นคนมีฐานะคนชั้นกลางหรือคนที่ด้อยโอกาสได้รับการรักษาที่เหมือนกัน เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคมปี 2565 เนี่ยนะครับ
ถ้าผมไม่มาโครงการนี้ ป่านนี้ผม คงเสียชีวิตไปแล้วหลังจาก ที่ไม่ได้เข้าโครงการนี้ครับ
ดีใจมากเลยค่ะ ลูกสาวนี่ รับโทรศัพท์คนแรกนี่ ร้องไห้เลยค่ะ ดีใจมากก็บอกแม่หนูดีใจสุดๆเลยพระองค์ท่านรับแม่เป็นคนไข้แล้ว แม่รอดแล้ว แม่ต้องอยู่กับหนูไปนานๆแล้วค่ะ
คือท่านอยากให้คนไข้ได้รับการรักษาทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะ อยากให้ทุกคนหาย
เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่านที่มีน้ำ พระหฤทัยที่สูงส่งมาก สามารถสร้างชีวิตใหม่ให้กับคุณแม่ ไม่ใช่เฉพาะคุณแม่ แต่ว่าเป็นครอบครัวที่ มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น
นี่คือเจ้าหญิงของชนชาวไทย ที่ทำเพื่อคนไทย ทั้งกายและใจ ทุกวันทุกเวลา นี่คือเจ้าหญิง ของชนชาวไทย ที่ทำเพื่อคนไทย ทั้งกายและใจ ทุกวันทุกเวลา นี่คือเจ้าหญิงของชนชาวไทย แม้นานสักเท่าใด ไม่เคยจะเหนื่อยล้า จะขอเธอทูลไว้ในใจทุกดวง จุฬาภรณ์ จะขอเธอทูลไว้ในหัวใจ ไทยทุกดวง